สวัสดีครับสวัสดีน้องสุขุมสุขคนครับ
สวัสดีครับ เหมือนเดิม
ครับวันนี้พบกับวันนี้พากินเที่ยวครับ ได้ พี่น้อง
<laughs> อาหารประจำซอง
แม่นครับประมาณเพิ่นจัดมาให้ครับวันนี้
เอาให้นักคือเก่า
เต็มเต็มเลยครับ
อูเขาหอนที่บ้านเฮ้ย
กับผักโอ้ผักหลายอย่างพี่น้องวันนี้
เอาเอาถือไว้ก่อน
โอ้จะเสียไหมครับวันนี้ เขาทอนได้พี่น้องเลย จะเสียบครับ มาแล้วพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับ เสียก็เบาเด็ดครับ โอ้พี่น้องแดดซอง โอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเลย
เหมือนเดิม บรรยากาศกะ ฝนสิขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่
เนาะ พี่น้องไหม ลองครับจากร้านเด็ดร้านดังครับบามามันจัดมาให้
คำแหลกแหกมัน โอ้โหคือแลนนี้
อือหือ
คือแลนนี้อย่างกัน
อืม
อืม เหมือนเดิม
อืม ครับครับครับ
แม่เขาไปบ้านอยู่บ่
กินกินพ่ท่านพี่น้องเลย มื้อนี้
ว่า
ได้นี่ครับ ลาบสูตรเด็ดเพิ่น อืม
โอ้เผ็ดถึงครับ เผ็ดถึง
อืม อืม โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องเลยมาเลยครับทั้งไก่ทั้งไก่ครับ เรียกก็บาดีครับ
เขากินบะไรดอกเนื้อ
อืม
มือละขับ สามกาดเขากระลาบเนื้อขาบหนึ่ง
อืม อืม ด่าบ่
<laughs> อยากลาบงัวป่ะจัง <laughs> งัวในขอกอยากลาบงัวครับ มาที่ล่ะ เดี๋ยวจะมาเบิร์น
เขาห่อเนี่ยพี่น้องเลยมั้ย
เขาห่อนถือกับลาบงัวเพชรบัด
แม่น
ไปต้องการอาดาด
อืม โอ้ผักเจียวเดียว
ว่า บักพริกยี่ห้อได้ว่า
เผ็ดเนาะ โอ้พี่น้องไอ้พี่ อืม
บักพริกปลอมแท้ๆ ทำพริกจริงบ่เผ็ดหรอก <laughs> พริกปลอม ตับตับตับ
อืม ครับบาง อืมแบบมากพี่น้องเลย มันขึ้นเนาะประมาณเนาะ
แม่น แม่น
มันขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นคากว่าหัน ว่าสิ ได้ฝ่าวกันว่าสัน อย่างที่พ่ท่าน อืม อืม อืมอร่อย ว่ะ
อืม
เฮ้ย มันเป็นจุก้าเคียงในมือเนาะประมาณเนาะ
ข้าโค้งถึงตัว อืม อืม อืม
อืม
บ่เข้าใจ
งง
กินยำใดมันคือเสียบคือเก่า
ง่าย
บอกให้ด้วยครับ วิธีเศร้าเสียบ
ตับมันเอาตายตรงนี้ก็สิบาย
อืมทานไหมเฮ้ย ยายพ่อคนปลูกด้วยนี่
น้อง
เดี๋ยวพริก ตีให้ตายเลย
โอ้ยมันได้พี่น้องเอ้ยแฟนครับทางไกลทางไกลเด้อ อือ อือ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดไปดิ
อืม อืม
โอ้โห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 
อืมเอ้ย
เอาไปเลยบ่
อืมเอาไป อืม
อืม ให้กินได้หายครับ
<laughs> อ่ะ
มาสั่นเพิ่นก็สิบ่แซ่บ
อืม
สุดยอด
เนาะ
อร่อยอร่อยเหาะครับอร่อยเหาะ
อืม โอ้ย เต็มถาดกับบ่ยังพี่น้องเอ้ย วางเลย
บัดหน้าเฮาเอาถาดหน่อยกว่านี้เด้อ
โอ้ย
ถาดใหญ่เฮากินหลาย
อืม เดี๋ยวถือจมมาเด้
ฮะ
พอไงเราเมียเราห้ามห้ามกินเนื้อ เนื้อ
เอาบ่
เราเห็นเราเห็นเรากินเออเราแอลเมียเรากิน เราอยากกินคือเฮาหรอวะ
โอ้ยว่าแล้วตัวเฮาสิถือขายที่สุด
อืม
สวยแล้ว เอาเบิด เบิด
โตพี่น้องเลยข้างล่างเลย
พอดีพอดีกัน
เออ
พอดีกัน
ครับครับ
เขาก็เบิดพอดีครับเบิดเอาแยกก่อนแบ่งแบ่งกันเพื่อความยุติธรรม
อืม แซ่บครับ ข้างในพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะกินแบบบ้านเฮาอยู่แบบบ้านเฮาพี่น้องแต่ยังไรดอก มีปูกินปู มีปลากินปลาเลยว่าเฮาก็กินแต่ลาบงัว อืม อืม
เอาพละคำพละคำ โอ้ตับเรากันยังตัว
เดี๋ยว
เลือกเลือกพละคำแบ่งกันให้แบ่งขั้วความความยุติธรรม
เอา โอ้แซ่บแม่งเลยพี่น้องร้านนี้เด้อ
สุดยอด
คุณนอนเลย ลาบงัวอู้ย
เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
โอ้แซ่บแม่งพี่น้องเลย
เผ็ดเผ็ด เดี๋ยว
เอาเบิดซะ
ขอขอกินน้ำก่อน
อืม
ขาดว่าเผ็ดละล่ะ
อืม
ขักปานยัง
เอาพี่น้องดำก่อนเสียไหมครับแซ่บคือเก่า มาคำก็แซ่บมาบ่คำก็แซ่บ ข้างในก็แซ่บพี่น้องก็ผักหลากหลายชนิดครับ อย่างไร บัดนี้ก็ขอฝากติดตามก็ไลค์ก็แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้
ช่อง ช่องบ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับ
อ่าไปกินเที่ยวครับตอนนี้ก็ให้กำลังใจเราสองคนครับเรื่อยๆครับเดี๋ยว
สิได้เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเนาะ
ครับเพจคลิปของมันดีๆเลยครับจังไหน ก็ฝากด้วยครับเด้อ อย่าลืมเดี๋ยวคลิปหน้า
ในช่องในเพจ
คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวเดชจะพากินหยังครับเที่ยว กินหยังกินหยังเที่ยวใสเนาะเดี๋ยวผมติดตามครับกับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับเราประมาณเนาะ
ครับ แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้